Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปิดโหมดมืออาชีพในแอป Facebook นะครับ ก่อนอื่นกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์นะครับ หลังจากนั้นกดตรงนี้นะครับ จุดสามจุด หลังจากนั้นดูตรงนี้นะครับ ตรงบรรทัดนี้นะครับ ถ้าใครที่เปิดแล้วมันจะขึ้นว่าปิดโหมดมืออาชีพนะครับ แต่ถ้าใครที่ไม่ขึ้นครับ ต้องผ่านการคัดเลือกจากเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เจ้าหน้าที่เขาจะคัดเกณฑ์ด้วยนะครับ คนของคนที่ไม่ขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราลงอะไรก็ได้ครับ ที่มีสาระและอันนั้นนะครับ หลังจากลงไปแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทุกคน แล้วมันก็จะขึ้นประวัติข้อมูลบอกว่า เดชบอร์ดมืออาชีพนะครับ ทุกคน ให้เรากดดูเลยฮะ นี่นะครับ ก็ผมก็ยังไม่ค่อยมีคนดูนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Baby girl just wanna be to school in the first time แค่อยากพบเธอสักครั้งไม่ใช่ว่าเพียงแค่